พลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่2ได้ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อตรวจเยี่ยมและสั่งเตรียมพร้อมกำลังพล 24 ชั่วโมง ยืนยันขวัญกำลังใจดีเสบียงพร้อมและกำลังพล มุ่งมั่นปกป้องอธิปไตยครับ ท่านแม่ทัพภาคที่2ย้ำว่าจะไม่ยอมเสียอธิปไตย แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว พร้อมตอบโต้หากทหารกัมพูชาถืออาวุธรุกล้ำและทำลายทรัพย์สินในไทย ตามกฎการใช้กำลัง ส่วนกรณีที่ประชาชนรู้สึกว่าการดำเนินการไม่ทันใจ พลโทวีรยุทธ์ต้องขออภัย เพราะต้องใช้ความระมัดระวังและรอบคอบเนื่องจากกัมพูชามีเล่ห์เหลี่ยมขาดความจริงใจ และพยายามสร้างคอนเทนต์ยั่วยุในโซเชียลมีเดียเพื่อล่อให้ทหารไทยเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงกับระเบิด ซึ่งต้องลดการสูญเสียที่ไม่จำเป็นนะครับ พร้อมย้ำชัดเจนว่า ปราสาทตาควายและปราสาทคณาอยู่ในเขตไทยตามแผนที่ 1:50,000 และได้วางแผนเพื่อนำกลับคืนมาอย่างแน่นอน โดยจะดำเนินการในจังหวะและระยะเวลาที่เหมาะสมครับ